มาพบกันกับโค้ชแบงค์ นักกล้าม 2,500 แคล ก็มีคำถามมาว่าบางคน อยากจะมีกล้ามท้องซิกแพค ประมาณนี้เห็นไหมที่มันเป็นลูกๆเป็นลูกๆขึ้น แต่ว่าของโค้ช ก็พอมีบ้างนะก็จะประมาณนี้ บางคนก็ถ้าพูดถึงกล้ามเนื้อซิกแพคเนี่ย บางคนก็จะเข้าใจว่าจะต้องไปเล่นซิทอัพเกี่ยวกับกล้ามท้องซิกแพคอะไรแบบนี้ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย โค้ชจะบอกอย่างหนึ่งว่าคนเราทุกคนบนโลกใบนี้เกิดมามีซิกแพคทุกคน มีกล้ามเนื้อซิกแพคทุกคน เพียงแต่ไขมันบดบังไว้ก็เลยมองไม่เห็น พอ body fat น้อยลง body fat น้อยลงไขมันน้อยลง ให้สังเกตดูคนงานก่อสร้างเนี่ย body fat เขาน้อยมากเขาก็จะเห็นกล้ามท้องซิกแพคโดยอัตโนมัติเองก็จะประมาณนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าโค้ชเล่นยังไงถึงมีกล้ามท้องซิกแพคจริงๆแล้วเนี่ย การวิจัยของวิทยาศาสตร์เนี่ย วิจัยออกมาแล้วว่าการเล่นกล้ามท้องที่จะได้กล้ามท้องซิกแพคจริงๆก็คือการออกกำลังกายด้วยแรงต้าน การเล่น weight training อะไรอย่างเงี้ย การเล่นกล้ามเนื้อที่จะได้ซิกแพคได้รวดเร็วจริงๆก็คือการเล่นอันดับแรกก็คือการเล่นเกี่ยวกับ กล้ามเนื้อ squat การเล่น squat เนี่ยถ้าเราแบบว่าเล่นเป็นมือใหม่จริงๆที่ว่า เรายังไม่ได้แข็งแรงก็ขอให้เราเล่นประมาณสัก ใช้ดัมเบลแค่10โลก็ได้เหมือนกัน หรือ จะใช้เป็น20โลก็ได้แต่ถ้าคนเขาเก่งแล้วเขาก็จะใช้เป็น70โลอะไรประมาณนี้ burn ไขมันได้ไม่ต่ำกว่า300แคล สำหรับการเล่น ท่า squat นั่นเอง เพราะว่าการเล่น squat นั้นมัน ใช้กล้ามเนื้อหลายมัดมากไม่ต่ำกว่า276มัด ประมาณนี้ ก่อนที่จะไปเล่น กล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ย เราควรที่เราจะ วอร์มร่างกายก่อนวอร์มร่างกายแล้วเราก็ cardio สัก10นาทีก่อนเพื่อให้ร่างกายเนี่ย เคยชิน เพื่อให้ร่างกายอุ่นประมาณนี้ โค้ชเล่นยังไงโค้ชก็จะเล่น แต่ปกติแล้วโค้ชเนี่ย ไม่ได้ไปเล่นแบบเหมือนที่นักกล้ามเขาเล่นกัน นักกล้ามเขาจะเล่นวันนี้เล่นขาพรุ่งนี้เล่นอกพรุ่งนี้เล่นหลังเปล่าไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่วันหนึ่งเนี่ยโค้ชเนี่ยจะเล่น ครบเกือบทุกมัดเลยในวันหนึ่ง โค้ชจะเล่นครบ3วัน3วันแล้วก็พักวันหนึ่ง 3 วันแล้วก็ พักประมาณวันหนึ่งอย่างเงี้ย ตกลงแล้วอาทิตย์หนึ่งเนี่ยพักกี่ครั้ง อาทิตย์หนึ่งก็จะพักประมาณ1ครั้งหรือบางอาทิตย์ก็2ครั้งก็มี อะไรประมาณนี้ เล่นเกือบครบทุกมัดเลย ถ้าเราจะเล่นถึงกล้ามเนื้ออกเนี่ยจะเล่นให้โดนเนี่ยเราจะต้องมาพูดถึงว่า กล้ามเนื้อหลังของเราต้องแข็งแรงถ้าไม่แข็งแรงจริงไม่โดนอกนะเพราะเราแบบ บีบสะบักไม่ได้ล็อกสะบักไม่ได้แล้วก็การทำงานของกล้ามเนื้ออกก็คือต้องล็อกสะบักนั่นเองประมาณนี้ เล่นกล้ามเนื้อหลังก่อน บางคนอยากจะให้ ไหล่กว้าง ไปเล่นไหล่ข้างยังไงมันก็ไม่กว้างให้นะ จะให้ไหล่กว้างจริงๆจะต้อง เล่นท่า พุทอัพ ท่าพุทอัพ พุทอัพก็คือโหนบาร์แบบคว่ำมือนั่นแหละมันจะทำให้หลังกว้างแล้วปีกกว้างอะไรประมาณนี้ แล้วต่อมาก็คือท่า lat pulldown lat pulldown เนี่ย ทำให้ปีกหลังกว้างไหม lat pulldown เนี่ยมันจะมาสตาร์ทที่ลำตัวพอดีไม่เลยลำตัวก็จะได้ปีกหลังพอดีแต่ถ้าเลยลำตัวเมื่อไหร่ก็จะได้หลังด้านในอะไรประมาณนี้ได้ rhomboid ได้ obliquus แต่ถ้าเราจะได้ lat ก็คือว่าจะต้องหยุดแค่ลำตัวไม่เลยลำตัว มาสตาร์ทที่ หลังล่างนั่นเองมาสตาร์ทที่หลังล่างมาสตาร์ทที่ท้องอะไรประมาณนี้ หรือดึง การดึง lat pulldown เนี่ยจะดึงมาที่ประมาณหน้าอกประมาณหน้าอก แล้วก็ ไอศอกของเราเนี่ยประมาณไม่เลยลำตัวประมาณท้องของเรา อะไรประมาณนี้ คนที่จะเล่นกล้ามเนื้อโดนไม่โดนให้ดูที่เราเล่นกล้ามเนื้อหลังเพราะกล้ามเนื้อหลังนี่เป็นกล้ามเนื้อที่ขึ้นยากที่สุดอะไรประมาณนี้ สำหรับคนที่ คลิปนี้ก็เป็นกำลังใจสำหรับคนที่เล่นออกกำลังกายกัน ทุกๆคนเลยนะ โค้ชก็เล่นเกือบครบทุกมัดเลยในวันหนึ่ง ตีซะว่าวันหนึ่งโค้ชเนี่ยออกกำลังกายไม่ต่ำกว่า2ชั่วโมง3ชั่วโมงขึ้นไป มานี้แล้วก็กลับไปเล่นที่บ้านอีกเล่นเครื่องสาธารณะอีกเพราะว่าโค้ชเนี่ยไม่ได้มีเครื่องออกกำลังกายเป็นส่วนตัว อะไรประมาณนี้ ตกลงแล้วกล้ามเนื้อซิกแพคเนี่ยสรุปแล้ว มันขึ้นมาเองนะแทบไม่ต้องเล่นกล้ามท้องเลยทีเดียว ตีซะว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยโค้ชจะเล่นกล้ามท้องแค่ไม่เกิน2ครั้ง3ครั้งเอง นอกนั้นก็จะเล่น weight training มากกว่า ประมาณนี้ เพราะว่าการเล่น weight training เนี่ยมัน burn ไขมันไปในตัวไง พอไขมันเราน้อยเนี่ย body fat เราน้อยเนี่ยมันก็จะเห็น กล้ามเนื้อขึ้นมาเองเพราะว่า ปกติแล้วถ้าเรามีกระดูกที่ใหญ่แล้วก็ body ด้านบนเราใหญ่ หน้าอกใหญ่หลังกว้างอะไรเงี้ย เราไม่ต้องไปพูดถึงว่าเราจะลงพุงเลยนะ แทบไม่เห็น เพราะว่าคนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน บางคนตัวกลม บางคนตัวกว้าง ถ้าคนตัวกว้างนี่ก็จะไม่ค่อยลงพุงง่ายๆนะ ส่วนมากก็โค้ชเนี่ย เคยมีน้ำหนักตัวจนถึงเกือบ80ก็ไม่อ้วนนะ ก็อยู่แค่นี้ มีแต่ หน้าอกเนี่ยจะใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าโค้ชเนี่ยมีน้ำหนักเหลือแค่ประมาณ60โลนี่จะดูแบบน่าเกลียดมาก จะดูผอมมาก ผอมจนเหมือนกระดูกเดินได้เลยทีเดียว เพราะว่าโค้ชตัวสูงเนี่ย อะไรประมาณนี้ สูงก็ไม่ได้สูงมากนะ สูงคือปานกลางของชายไทยอะอะไรประมาณนี้ ประมาณ170กว่า173เซนแค่นั้นเอง สาธุ